สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Goodday นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับสิ่งที่น่าสนใจเหมือนทุกครั้งค่ะ ถ้าจะว่าไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมรายการ Goodday ของเราเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมไปดูสัตว์หลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะ อย่างเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยแหละค่ะ ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้กูจะพาเข้าไปชมกันค่ะว่าไดโนเสาร์นั้นมีรูปร่างหน้าตายังไง ฟังแบบนี้แล้วหลายคนคงอยากจะเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม Dinosaur Planet เป็นการฉีกรูปแบบของ theme park หรือว่าสวนสนุกคอนเซปต์แบบที่เคยมีมาแล้วในที่ต่างๆค่ะ โดยได้มีการสร้างเรื่องราวให้เข้ากับ theme park แห่งนี้ ผ่านการออกแบบและการผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ที่ทันสมัยระดับโลกค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ คุณผู้ชมจึงทำให้ Dinosaur Planet นั้นมีความสมบูรณ์ทั้งในเรื่องของความสมจริง ความตื่นเต้น เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับนักท่องเที่ยว ราวกับว่าเรานั้นได้ย้อนกลับไปในยุคโลกดึกดำบรรพ์จริง ๆ เลยล่ะค่ะ ส่วนการเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ตั้งอยู่ระหว่างซอยสุขุมวิท ยี่สิบสอง และซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่ภายใน Dinosaur Planet กันแล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะประกอบด้วยหลายโซนด้วยกันนะคะ มีทั้ง Dino Square Raptor Extreme ค่ะ มี Dino Farm นะคะ ให้น้องๆได้ขี่ไดโนเสาร์เล่นค่ะ โฟร์ ดี Deep World ค่ะ แล้วก็ Dino Eye ค่ะ แต่ว่าที่แรกที่เราจะไปเลยนะคะ คุณผู้ชมเพื่อไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ก็คือที่นี่เลยค่ะ Dinosaur District นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าไดโนเสาร์นั้นนะคะ จะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงตัวใหญ่แค่ไหนกันค่ะ เพราะว่าแค่พูดนี้ก็ตื่นเต้นอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ มาเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็ได้ข้ามมิติเวลาเข้าไปสู่ดวงดาวแห่งไดโนเสาร์ Dinosaur Planet ได้ไปเรียนรู้ไดโนเสาร์อย่างเข้าถึงเลยนะคะ ผ่านมัลติมีเดียเทคโนโลยี ซึ่งทำให้เรานั้นได้ชมความยิ่งใหญ่เต็มตาของโครงกระดูกไดโนเสาร์ และก็ยังได้สัมผัสประสบการณ์สุดประทับใจกับการฟักไข่ของไดโนเสาร์ ซึ่งมีทั้งแบบไดโนเสาร์กินเนื้อ และไดโนเสาร์กินพืชใน Dino Lab อีกด้วยค่ะ ไหนมาดูสิคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็คือ Triceratops นั่นเองค่ะ สามารถพบได้นะคะในรัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ตัวนี้ที่เห็นว่าใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ จริง ๆ แล้วค่ะคุณผู้ชม ถ้าเทียบสำหรับขนาดของไดโนเสาร์เนี่ยถือว่าตัวเล็กมากเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ โอ้ อยู่ตรงนี้เองค่ะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ โซนนี้นะคะมีชื่อว่า Air Asia Stars of Dino ค่ะ โซนนี้เราก็จะมาบุกดินแดนไดโนเสาร์ ณ ที่ซึ่งเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์ยังคงครอบครองพื้นพิภพอยู่ บริเวณนี้มีด้วยกันให้เราได้ชมทั้งหมด สาม ยุคค่ะ ทั้งยุคไทรราสสิก จูราสสิก และยุคคริทาเชียส ท่ามกลางฝูงไดโนเสาร์ในลานกลางแจ้งอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาจากห้องทำงานของนักบรรพชีวินกันไปแล้วนะคะ ตามที่สัญญาเลยค่ะ คุณผู้ชม กู๊ดจะพาคุณผู้ชมไปดูไดโนเสาร์ที่โตเต็มวัยกันแล้วค่ะ ซึ่งเขาบอกไว้นะคะว่ามีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัว ยี่สิบเอ็ด สายพันธุ์ค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวตามเขาไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ไปกันเลย นี่แหละค่ะคุณผู้ชมรูปร่างหน้าตาของเจ้าสเตโกซอรัสนะคะ ซึ่งถ้าจำได้ค่ะ ตอนต้นเนี่ยเราได้เห็นฟอสซิลกันไปแล้วค่ะ และนี่ค่ะก็คือรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของเขาค่ะสเตโกซอรัสนะคะ เป็นไดโนเสาร์กินพืชค่ะ มีชีวิตอยู่ในยุค jurassic นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีที่แล้วนะคะ และไดโนเสาร์ตัวนี้ค่ะก็คือเจ้าไทรเซราทอปนั่นเองค่ะ เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมถ้าสังเกตดูเนี่ยเขาเป็นสัตว์กินพืชค่ะ ดูได้จากลักษณะของปากแล้วก็ฟันนั่นเองค่ะ มีอายุนะคะอาศัยอยู่เมื่อ หกสิบห้า ล้านปีที่แล้วค่ะในยุคครีเทเชียสนั่นเองค่ะ และฟอสซิลของเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ ก็สามารถค้นพบได้ค่ะ ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ จุดเด่นค่ะของไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ ถ้าสังเกตดูค่ะ ก็คือการที่เขามีเขานะคะ บริเวณนี้ค่ะ เอาไว้ป้องกันตัว และก็จะมีแผงคอขนาดใหญ่ค่ะ เอาไว้ป้องกันไม่ให้สัตว์ที่กินเนื้อเนี่ยมากัดคอเขาได้ง่ายๆยังไงล่ะคะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตอนนี้รู้สึกกลัวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในบริเวณที่มีไดโนเสาร์กินเนื้อทั้งนั้นเลยนะคะ และด้านหลังกูนะคะ ก็คือวายร้ายของอาณาจักรไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้ค่ะ เจ้า Tyrannosaurus Rex หรือว่า T-Rex นั่นเองค่ะ ถือได้ว่าเป็นนักล่าที่มีความเก่งกาจมากๆนะคะ แต่ว่าเขาอะสามารถล่าไดโนเสาร์กินพืชที่มีขนาดใหญ่มาก เพราะว่ามีขากรรไกรที่แข็งแรง มีฟันที่แหลมคม และก็มีประสาทสัมผัสทางด้านกลิ่นที่ดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราออกไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ อยู่แล้วน่ากลัวน่ากลัวค่ะ ตอนนี้ค่ะก็มาอยู่ที่อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Dinosaur Planet ค่ะ นั่นก็คือ Dino Eye นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะคุณผู้ชมมีความสวยงามมากๆ เพราะว่าเราจะสามารถขึ้นกระเช้าสีขาวขึ้นไป จนมีความสูงที่สุดถึง ห้าสิบ เมตรด้วยกันค่ะทำให้เรานั้นสามารถเห็นความสวยงามของโลกยุคดึกดำบรรพ์ได้ ตั้งแต่ใต้ท้องทะเล บนพื้นดินแล้วก็บนท้องฟ้าด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็คือ Coca-Cola Raptor Extreme นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นจุดที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าหวาดเสียวมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเรามีภารกิจนะคะในการหา password ให้ได้ภายในระยะเวลาก่อนที่เหล่า raptor นั้นนะคะ จะจัดการกับเราค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะคุณคิดว่า raptor เนี่ยน่าจะมาใกล้เราแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> ไม่มีแผนที่ คุณผู้ชมคะภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะคะ เราก็รอดพ้นจากเจ้าวายร้าย raptor นี้มาได้แล้วค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมไหนๆก็รอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่พักก่อนนะคะ พักเหนื่อยกันก่อนค่ะ คุณผู้ชมมาค่ะบาย ส่วนอีกโซนหนึ่งนะคะที่กู๊ดว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ซึ่งเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมการแสดงในยามค่ำคืน ก็คือโซน The Great Volcano จะเปิดให้คุณผู้ชมนั้นได้เข้าไปชมการระเบิดของภูเขาไฟโลกล้านปีสุดยิ่งใหญ่ พร้อมการแสดงเทคนิคแสงสีเสียงโชว์สุดอลังการ ซึ่งแสดงถึงเรื่องราวของไดโนเสาร์ ยิ่งตอนนี้นะคะก็มีโซนใหม่เรียกว่าโซน โฟร์ ดี Deep World ซึ่งโซนนี้จะดำดิ่งสู่ใต้พื้นโลกล้านปีสุดแสนอันตรายที่ไม่เคยมีผู้ใดเคยไปถึงมาก่อนค่ะ และเรานั้นก็จะต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่เหนือจินตนาการของคู่ต่อสู้ไดโนเสาร์ที่ไม่มีใครคาดถึง รับรองค่ะว่าโซนนี้เต็มอารมณ์ทุกมิติสัมผัสด้วยระบบภาพและการเคลื่อนไหว โฟร์ ดี Simulator ความสนุกสนานจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนั้นนะคะ ต้องไปพิสูจน์กันค่ะ พักเหนื่อยกันที่นี่ก่อนนะคะ คุณผู้ชม Dino Square ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็มีบริการทั้งห้องน้ำอาหารเครื่องดื่มไว้พร้อมเลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะมีร้านขายของที่ระลึกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะกู๊ดก็ได้น้องไดโนเสาร์มาแล้วตัวหนึ่งนะคะ เป็นที่ระลึกค่ะ ให้เขารู้เลยค่ะว่ากู๊ดเนี่ยได้ไปตะลุยแดนไดโนเสาร์มาแล้วนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะกู๊ดแล้วก็น้องไดโนค่ะ ก็ขอกลับบ้านไปก่อนนะคะ ไปทำอาหารอร่อยๆให้คุณผู้ชมได้ทานกันในช่วงหน้านั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้บ๊ายบายค่ะ